สวัสดีครับ ช่องป๋าจันทร์พาลุย มื้อนี้มาทำบุญพี่น้องมาทำบุญ มาทำบุญกันพี่น้อง ญาติโยมเพิ่นกำลังมาอยู่ พ่อผู้ใหญ่เพิ่นก็มาทำบุญนำกันพี่น้อง พระอาจารย์ก็ยังบ่ทันเรียบร้อยบ่ทันได้มาดอกพี่น้องเพิ่นกำลัง จัดพาข้าวพาน้ำกันอยู่ เดี๋ยวเราเดินรอบๆไป รอบวัดพี่น้อง ย่างรอบวัดพี่น้อง เป็นวัดเมืองเก่าพี่น้องวัดเมืองเก่า วัดเมืองเก่าเด้พี่น้องนี่ สมัยแต่ก่อนเห็นผู้เฒ่าว่า มีพระมีของขลังฝังอยู่ในนี่ล่ะพี่น้องเป็นเมืองปราสาทเมืองเก่าพี่น้อง น่าเบิ่งน่าชมอยู่พี่น้อง ป๋าเห็นมันสวยมันงามพี่น้องก็เลยอยากพาพี่น้องมาเบิ่งนำกัน เป็นเมืองเก่าเด้พี่น้องนี่เป็นเมืองเก่า แต่ก่อนเขา คนพบพ้อของขลังของดีเด้พี่น้องเป็นพระเป็นของ สมัยโบราณแต่ก่อนพี่น้องแต่ก่อน อยู่เลาะๆบ้านป๋านี่ล่ะพี่น้องบ่ไกลกันครับ มื้อนี้ป๋ามาทำบุญก็เห็น มันสวยมันงามก็เลยอยากพาพี่น้องมาเบิ่งนำกันเดี๋ยวเราขึ้นไปเบิ่งข้างบนพี่น้อง เป็นเมืองเก่าล่ะพี่น้อง เป็นโนนวัดโนนสูงเด้พี่น้อง แต่ก่อนผู้เฒ่าว่าเพิ่น พ้อ ค้นพ้อพระพ้อ ทองพ้อหยังของโบราณอยู่นี่พี่น้อง อยู่โนนนี่ล่ะพี่น้องอยู่ บ้านเมืองเก่า ก็เลยตั้งชื่อบ้านโนนเมียงพี่น้องบ้านโนนเมียงเป็นเมืองเก่านะพี่น้อง ขออนุญาตเด้อหลวงปู่เอ้ย ลูกหลานมาทำคลิป ให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมนำกันขอโทษขออนุญาตหลายๆ สาธุขออนุญาตหลายๆเด้อหลวงปู่เอ้ย ลูกหลานมาขอโทษขออภัยเด้อขอโทษขอขมา ลูกหลานมา ทำบุญนำมาก็เลยมาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเฮา ลูกๆหลานๆได้เบิ่งได้ชมนำกันขออนุญาตเด้อหลวงปู่เอ้ย นี่แหละครับเป็นเมืองเก่าพี่น้อง เมืองเก่าโบราณ ขออนุญาตหลายๆเด้อหลวงปู่เอ้ยลูกหลานมาทำคลิปถ่ายรูปถ่าย ถ่ายหยังก็ให้ ลูกหลานเฮาได้เบิ่งได้ชมนำกัน ขออนุญาตหลายๆ สวยงามบ้านเพิ่น ขออนุญาตเด้อหลวงปู่เอ้ยลูกหลานมา ถ่ายรูปถ่ายคลิปก็ขอให้คลิปปังๆ พี่น้องพี่ลูกหลานเฮาได้เบิ่งได้ชมนำกันขออนุญาตหลายๆสวยงามดีพี่น้องเป็นโบราณ เป็นปราสาทเป็น เมืองเก่าพี่น้อง เป็นเมืองเก่าแต่สมัยก่อนพี่น้อง สวยงามพี่น้องสวยงาม ดีดีอยู่พี่น้องดี เดี๋ยวเราลงไปทางด้านอีกด้านหลักพี่น้อง เดี๋ยวให้ย่างรอบๆเบิ่งพี่น้อง เป็นโนนมีแต่ป่าไม้พี่น้อง นี่ประตูออกอีกด้านหนึ่งพี่น้องด้านทางทิศตะวันตก เพิ่นสิเอาดินมาถมไว้ ตรงนี้มันเป็นหลุมเป็นบ่อพี่ สวยงามพี่น้อง สวยงามดี สวยบ่พี่น้องสวยงามเลยเนาะเป็นเมืองเก่าเมืองโบราณ เมืองเก่าเมืองโบราณแต่สมัยก่อนพี่น้อง ปลาก็ใหญ่บ่ทันดอกพี่น้อง เพราะว่าเว้ารายละเอียดบรรยายก็ คือสิบ่เบิดดอกพี่น้องบ่รู้จักนำ ก็เห็น มันสวยมันงามแล้วพี่น้องเลย ลองทำคลิปให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมนำ งามๆอยู่พี่น้อง ขอขอบคุณหลายๆพี่น้องที่มาเบิ่งมาชมนำกันช่องป๋าจันทร์พาลุย เมื่อมาเที่ยวเมืองเก่าเมือง เมืองเก่าบ้านเก่าพี่น้อง จนเขาตั้งชื่อว่าบ้านโนนเมียงพี่น้องเป็นเป็นเมืองเก่าเมืองโบราณ พบพ้อของขลังของพระ ของโบราณอยู่นี่ล่ะพี่น้อง หลายหลาย เอาละพี่น้องขอขอบคุณหลายๆที่พี่น้องมาเบิ่งมาชมนำกันช่องป๋าจันทร์พาลุยมื้อนี้มาเที่ยวเมืองเก่าพี่น้องเมืองเก่า ก็เลยตั้งชื่อว่าบ้านโนนเมืองพี่น้อง เป็นเมืองเก่า ขอขอบคุณหลายๆพี่น้อง ไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป๋าจันทร์พาลุย ขอขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ